แนะนำ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำตาล ใครที่กำลังตามหารถไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าและตอบโจทย์แน่นอน ได้เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มเลย รายละเอียดสวยๆ พร้อมๆ มาเริ่มดูกันสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไป เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อ่ะมาเริ่มดูด้านหน้ากันสำหรับคันนี้นะ ได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมและ มี เรดาร์ตัวนี้ให้นะครับ ช่วยเตือนระยะเบรกระยะชนนะ กันชนเป็นสีเทาตัดกับสีน้ำตาลได้ดีเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วย และในส่วนของล้อแม็กต้องบอกว่าได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ยางมิชลิน สี่ เส้นกันไปเลย ดิสเบรกให้ สี่ ล้อ รถเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฮบริดนะคะทำงานแบบประหยัดประหยัดเลย ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมาให้พร้อม และตัวนี้เนี่ยได้เป็นพับปรับไฟฟ้า มีเตือนระยะรถเข้ามาประชิดเราด้วยนะ นี่เลยสัญลักษณ์ ถ้ามีรถเข้ามาใกล้เราตัวนี้จะเตือนเซ็นเซอร์ทำงานนะ แล้วก็มีมือเปิดเป็นโครเมียมสำหรับภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนัง สี two-tone แบบนี้สว่างสะอาดตามาก ดูโปร่งๆ นั่งสบายเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าให้นะครับ ออปชั่นมาแบบหรูหราเลย luxury สุดๆ แต่ยังคงความสปอร์ตให้นะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ย ดูโปร่งโล่งสบายเพราะว่ามีหลังคาซันรูฟให้อีกต่างหาก ฝ้าเพดานเนี่ยไร้ตำหนิเลยหลังคาซันรูฟโปร่งๆ พวงมาลัยเป็น multifunction มี Adaptive Cruise Control ให้ จอจากโรงงานและเครื่องเสียงได้เป็นของ เจ บี แอล เลย เกียร์ออโต้มี Wireless Charger ให้ Power Outlet มีให้พร้อม เบาะสามารถปรับ ลมที่เบาะได้ด้วยนะตรงนี้แล้วก็จะเป็นสีสว่างสะอาดตามากดูหรูหราเลย เป็นรถปี สองพันสิบเก้า แท้นะ ดูจากเพจและดูหัวน็อต ไม่มีขันไม่มีขยับเลย สัญลักษณ์มอกทุกอย่างอยู่ครบ ดู รอยซีลกระดูกงูตรงนี้นะ เมดอาร์ตต้องบอกว่าเรียงคมๆ สวยๆ แบบนี้เลย การันตีโครงสร้างว่าได้รถโครงสร้างเดิม สวยๆ แบบนี้ แอร์แบ็กมีให้รอบคันคอนโซล สะอาดสะอ้านไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ และมาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลัง ตัวเบาะด้านหลังนี่ สามารถปรับโหมดไฟฟ้าได้ด้วยนะ นี่มีปุ่มควบคุมให้สามารถปรับเอนเบาะได้ สามารถเปิดหยิบของได้จากด้านในตัวรถแบบนี้นะ นั่งสบายเป็นที่พักแขนและเป็นที่วางแก้วน้ำให้ ไม่ใช้งานพับปิดนะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้พร้อมมีตัวชาร์จแบตรองรับให้สองจุดเลย ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นม่านด้านข้างให้แบบนี้ ม่านด้านข้าง กันแสงกันแดดได้ดีและมีม่านด้านหลังให้เป็นม่านไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะมีม่านด้านหลังเป็นไฟฟ้าให้ด้วย กระจกเป็นไล่ฝ้า ฝ้าเพดานโปร่งๆนั่งสบายวิสัยทัศน์ดีมาก นี่ โปร่งๆเลยภายในถือว่าสะอาดสะอ้านมาก ใครที่ตามหารถไปใช้งานนะ คันนี้ได้เป็น Toyota camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า ประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร และดูด้านท้ายกว้างเลยสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เยอะมาก มียางอะไหล่ให้นะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนและดูรอยซีลทางมะพร้าวด้านใน รถโครงสร้างเดิมรอยซีลสวยๆแบบนี้นะ แล้วดู ตรงเนี้ยฝากระโปรงเนี่ยมีซับกันกระแทกให้แบบนี้นะ สวยๆเลย ออปชั่นดีมากได้เป็นรถตัวท็อปสุดของรุ่น และที่สำคัญตัวรถนะ ถ้ามีอะไรนะ แบตยางทุกอย่างแบนเนี่ยเขาจะเตือนที่เป็นระบบไฟฟ้าที่หน้าปัดเรือนไมล์หมด กล้อง built-in จากโรงงานให้แบบนี้สัญลักษณ์ไฮบริดทุกอย่างอยู่ครบ เซ็นเซอร์มีให้ครบรอบคันกันไปเลย เรามาดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้างสำหรับฝั่งคนขับนะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเช่นกัน ออปชั่นคือนี่ ระบบกันลื่นไถลเป็น Engine Start นะครับมาสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นี่อ่ะหน้าปัดเรือนไมล์นะ สวยๆเลย สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบ รายละเอียดดี เครื่องเงียบ ไฮบริดนะ นี่ระบบจะแจ้งเตือนลมยางอ่อนทุกอย่าง คือจะแจ้งเตือนด้วยหน้าปัดเราหมดเลย เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นโล เข้าศูนย์ดูแล service ตลอด จอเดิมจากโรงงานพร้อมเครื่องเสียง จับมือกับ เจ บี แอล เลยนี่ กล้องถอยหลังมีเส้นนำสายตาให้พร้อมสามารถปรับระยะได้มุมมอง ระยะใกล้ระยะไกลนะ ปรับได้ เห็นครบครบ แอร์ดิจิตอลแบบนี้ Wireless Charger ทำงาน ในส่วนของตัวสลูปนะก็ถือว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ นี่เปิดสลูปง่ายๆแบบนี้ ต้องการรับลมปิด ไม่ต้องอ่าไม่ต้องการก็ปิดได้เลย อ่าเรียบร้อย ในส่วนของตัวม่านตัวนี้จะเป็นม่านมือ เปิดปิดเองได้สะดวกมาก กระจกตัดแสงมีมาให้พร้อม ไฟส่องสว่างในรถ ตัวม่านบังแดดมีเป็นไฟให้ คุณผู้หญิงน่าจะชอบแต่งหน้าได้สะดวกสะดวกเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง และที่สำคัญตัวควบคุมตัวนี้นะเป็น ระบบไฟฟ้าทั้งหมด กระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นแบบออโต้ เป็นสีดำ piano black นั้นและมีระบบ memory เบาะให้สองจุดเลยทีเดียว อ่าเรามาดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกันนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะ เครื่องเดินเรียบนิ่งเลย ฝากระโปรงเป็นแบบค้ำโช้คดูเบ้าโช้คนะ ซ้ายขวาสมบูรณ์รถโครงสร้างเดิมดี แอร์เย็นเจี๊ยบจนเป็นไอน้ำแบบนี้เลย น้ำยา coolant ดูแลตลอดไม่เคยพร่อง เครื่องเดินเรียบสนิทแบตเตอรี่ไฮบริดทำงานสมบูรณ์มาก นี่เบ้าโช้คซ้ายขวารายละเอียดดี ระบบความปลอดภัยสูงเบรก เอ บี เอส มีมาให้พร้อม ฝากระโปรงมีฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อย สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลยอ่ะ สำหรับตัวนี้นะ ใครที่ตามหาอยู่ได้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ใครที่ตามหาอยู่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำตาลบอกเลยว่าดูแลง่ายสีหายาก จัดไฟแนนซ์เต็มผ่อนเพียงเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดอายุสัญญา ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ใครสนใจนะ รีบติดต่อหาแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วย หรืออยากชมรถรุ่นไหนๆรุ่นอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ